สวัสดีค่ะมื้อนี้นิชาสีพามาอัปเดตดีปลีแล้วก็ลูกดีปลีนะคะ แล้วก็ดีปลีอีกพุ่มหนึ่งนะคะ ดีปลีมีสองพุ่มนะคะมื้อ แต่ว่ามื้อนั้นเอาให้เบิ่งพุ่มเดียวนะคะ นี่ค่ะเขามาเบิ่งว่าลูกเขาใหญ่ไปถึงไสแล้วนะคะ หลังจากที่เฮามาเบิ่งรอบนั้นนะคะ มาเบิ่งอีก กะใหญ่บ่แห้งดอกค่ะนี่คือผลดีปลีนะคะ เก็บดีปลีไปเฮ็ดหยังเป็นยาดีเลยนะคะ เป็นสมุนไพรยาดีนะคะ นี่ดีปลีนะคะ เป็นสมุนไพรยาดีกินแล้วมีประโยชน์นี่นะคะ รสเผ็ดจี๊ดจ๊าดนะคะนิชาก็เอามาให้ชมนะคะ หลายๆคนก็สิฮู้จักอยู่เนาะค่ะว่าต้นดีปลีเป็นแบบใดเป็นแบบใดนะคะ ก็เหมือนพริกนะคะเผ็ดจี๊ดนะคะ นิยมเอาใส่อ่อมเผ็ดเผ็ดจุดจวดรสจัดแห้งหรือผัดเผ็ดนะคะ หรือเป็นลูกโดดแทนลูกโดดก็ได้นะคะ ทุบๆหน่อยๆเอาโยนใส่อ่อมเอาโยนใส่ อ่าผัดกะเพรานะโอ้ยเผ็ดจี๊ดจ๊าดเลยนะคะนี่ค่ะนี่ค่ะผลของเขานะคะ ผลของเขายังบ่ใหญ่ไปกว่าเก่าแห้งปานใดนะคะเจริญเติบโตค่อนข้างช้าอยู่นะคะ แต่กินแล้วก็สุกนะคะ ผลยังบ่แก่จัด กินตอนนี้ก็ได้อยู่นะคะ แต่ว่ารสชาติมันก็อาจสิบ่กลมกล่อมหรือบ่ถูกปากแห้งซ้ำตอนที่มันแก่จัดนะคะนิชาก็เอาดีเอาดีปลีมาฝากอีกต้นนึงนะคะ แต่มื้อนี้สิอัปเดตสองต้นพร้อมกันเลย เห็นว่าเขาเกิดคู่กันนะคะนิชาสามารถให้ชมค่ะนี่เบิ่งเบิ่งอันนี้ก็เป็นต้นหนึ่งนะคะ เดี๋ยวนิชาสิเอาให้เบิ่งอีกรอบนึงค่ะ นี่เป็นพื้นนะคะ นี่เป็นฐานราง นี่นะคะนิชาจะเอาให้เบิ่งนะคะ นี่นะคะ มองขึ้นไปด้านบนนะคะ มองขึ้นไปด้านบนนะคะ เห็นบ่คะ นู่นต้นหมากนะคะ เห็นต้นหมากนะคะ เห็นต้นหมากสองต้นบ่คะต้นหนึ่งนั่น เขาสละใบนะคะตายไปแล้วนะคะ ดีปลีก็ขึ้นได้อย่างสบายใจเลยนะคะ อีกต้นหนึ่งนะคะ ต้นหมากยังมีชีวิตอยู่นะคะ แล้วดีปลีก็ต่อสู้เพื่อสิขึ้นไปมีชีวิตอยู่บนต้นหมากนะคะ นี่ เห็นบ่คะสูงแห้งแห้งค่ะ พอต้นหมากก็สูงอยู่แล้วเนาะค่ะแต่ทุกคนหูว่าต้นหมากนี่สูงแห้งอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าดีปลีก็เกาะขึ้นไป เก็บบ่ได้หรอกค่ะเทิงๆเพราะว่าถ้าเก็บก็ต้องดึงเครือเขาลงมาซึ่งมันก็จะเกิดความเสียหายเฮากินแต่ข้างใต้ข้างบนคงต้องปล่อยเขาโลนไปตามธรรมชาตินะคะ นี่พอมันหลายอยู่บ่ต้องเสียดายนะคะ นี่เห็นบ่คะสองต้นนะคะ เกิดขุนคู่กันเลยค่ะ ดีปลีนะคะ มีอยู่สองเหงาใหญ่ๆสองพุ่มใหญ่ๆนะคะ เห็นบ่คะ นี่เกิดได้ต้นหมากสองต้นคู่กันตั้งแต่คุณยายปลูกตั้งแต่สิบสี่สิบห้าปีที่แล้วนะคะ ยังงดงามนะคะบ่ตาย เกิดง่ายนะคะ ปลูกง่ายนะคะ นี่สองต้นคู่กันต้นหนึ่งอยู่ในหมากที่ตายไปแล้วต้นหนึ่งอยู่ในหมากที่ยังมีชีวิตอยู่นะคะ นี่งามๆเลยค่ะดิชาก็เอามาให้ชมนะคะ งามอีหลีค่ะ ต้นดีปลีก็งาม ผลก็งามหมากก็งามนะคะ แต่ว่าเขายังบ่ทันแก่นะคะ นี่หมากของเขา นี่นะคะ ใบของเขานี่ค่ะ ลักษณะแบบนี้นะคะ นี่คือดีปลีนะคะ นิชาก็มาให้ชมอีกรอบนึงนะคะมื้อนั้นไม่ชมแล้วแต่